สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกกันก่อนเลยครับ เฉินจินนะครับพ่ายกับทางด้านเป๋จิงกัวอันนะครับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งกวางโจว อาร์ แอนด์ เอฟ เอฟ ซี นะครับเอาชนะด้านเหอเป่ย เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งชางชุนยาไทยนะครับเสมอกับซาตงเลียวหนิงไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี นะครับเอาชนะด้านของกวางโจวเอเวอร์แกนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลอังกฤษโทฟี่คัพกันครับ ครูนะครับพ่ายกับทางด้านลอตเทอร์แฮมไปสองประตูต่อสี่ฮาร์ทิพูเอาชนะด้านโบตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ฮาโลเกตทาวนะครับเอาชนะด้านคาไลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โฮแฮมพ่ายกับทางด้านวีแกนแอตแลนติกไปศูนย์ประตูต่อหก ชาวตันแอตแลนติกนะครับเอาชนะด้านมิตันคินดอนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนคู่แคมบริดจ์ยูไนเต็ดกับทางด้านของเอ็กซ์ตร้าซิตี้นะครับคู่นี้ต้องเลื่อนการแข่งขันนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับชัตตันยูไนเต็ดนะครับเอาชนะด้านโคเชสเตอร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรกันนะครับเมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่เวิร์บบัวครับเอาชนะด้านพาเดอร์บอลไปห้าประตูต่อสี่ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษฟอเรนกรีนครับเสมอกันทางด้านเอ็กเชสเตอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับของฝรั่งเศสลองครับเสมอกันทางด้านลิวนะครับไปสองประตูต่อสอง โดยในนัดนี้นะครับทางด้านของ ลิวนะครับได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ยี่สิบแปดครับจากทางด้านของอามาโดโอนาน่าหลังจากนั้นครับทางด้านของลิวนะครับได้ประตูหนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สามสิบสามครับจากคนเดิมครับอามาโดโอนาน่าหลังจากนั้นครับทางด้านลองนะครับตีไข่แตกขึ้นมานาทีที่หกสิบเจ็ดครับจากทางด้านของเซโก้โฟฟาน่าหลังจากนั้นเกมทำท่าที่จะจบลงที่ชัยชนะของลิวนะครับแต่ทางด้านของ ทางด้านเชโก้โฟฟาน่านะครับคนเดิมนะครับมาตะบันประตูในนาทีที่เก้าสิบห้าจบเกมครับคู่นี้เสมอกันไปสองประตูต่อสองไปต่อกันที่ผลฟุตบอลโกปาเดเลนะครับของสเปนฟอนเฟลาดีน่านะครับเสมอทางด้านเอสบันยอนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านของเอสบันยอนนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่สี่ครับจากทางด้านของอาเดเลียนะครับเปโดซ่าหลังจากนั้นครับฟอนเฟลาดีน่ามาตีเสมอในนาทีที่แปดสิบแปดครับจากลูกที่จุดโทษของยูริจบเกมครับฟอนเฟลาดีน่านะครับเสมอกันทางด้านเอสบันยอนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ